โหพี่แต่ละชิ้นราคาเป็นหมื่นๆเขาซื้อไม่คิดเลยอะ
นั่นนะสิเราสองคนเข้ามาตั้งนานแล้วอะถามราคานู่นราคานี่ เงินไม่พอซื้อสักชิ้นเลยแก
อิจฉา พี่ ไปจ้องหน้าเขาทำไมล่ะ
ฉันรู้สึกว่าฉันคุ้นๆหน้าผู้หญิงคนนี้มากเลยเหมือนฉันเจอที่ไหนมาก่อนน่ะ
แค่คนหน้าเหมือนแล้วพี่เราจะไปรู้จักคนนี้ได้ยังไงล่ะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านเรานะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันคาใจอ่ะฉันอยากตามไปดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่
พี่รอกันฉันก่อนรอก่อน
มาสิแกนั่งโต๊ะนี้แหละ ไปอ่าน
พี่ เราต้องจำเป็นตามเขาเพราะว่าเขาหน้าคุ้นถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ลิปสติกสีนี้สวยจังเลยอ่ะ
ฉันว่าเราไปกันเถอะไปหาดูร้านเครื่องประดับที่ราคาถูกกว่านี้
เงียบก่อนสิ ฉันต้องการใช้สมาธิเงียบก่อน แกเห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นไหมดูสิ
เห็นสิพี่เห็นเต็มสองตาฉันเลยอะเมื่อกี้ไอ้กระดาษนั่นมันยังวางอยู่บนโต๊ะอยู่เลยแล้วอยู่ๆมันก็กลายเป็นลิปสติกเฉยเลยอะ
สีนี้สวยจริงๆด้วยอ่ะ
นั่นสิ ฉันว่าแล้วถึงซื้อเครื่องประดับแบบไม่เลือกเลยอะเป็นอย่างนี้นี่เองอะ
นี่คุณมีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ
เอ้าก็ต้องมีนะสิ
โอ๊ยนี่คุณจับฉันทำไมเนี่ย
ฉันจำเธอได้แล้วนี่ขอทาน เนี่ยชัดแจ๋วได้หน้าแบบเนี้ย
พี่คะ หนูขอเศษข้าวพี่กินหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าหนูหิวมากเลยอะค่ะ
หิวแล้วจ๊ะ งั้นเอานี่ไปกินแล้วกันเนี่ย
พี่ทำแบบนั้นทำไมล่ะ ฉันว่าต้องทำแบบนี้
หิวดีนะจะกินเข้าไป
อย่าทำตัวเป็นหมาจรจัดที่ขอเศษข้าวคนอื่นกินสิ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อก็อดอยากไปซะ
ใช่
เสียดายจัง
ลืมกำพืชทำตัวยโสนักถ้าแกไม่มีกรรไกรนั่นน่ะ แกมันก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้หรอกเธอมันก็เป็นแค่คนขอทานคนหนึ่งเท่านั้นแหละ
เมื่อก่อนก็ยังขอเศษข้าวพวกฉันกินอยู่เลยนี่เดี๋ยวนี้ชบตัวทำเป็นคนรวย แต่ก็นะ กลิ่นสาบของคนเก็บขยะมันก็ยังคงติดตัวแกอยู่อะ
ใช่ กรรไกรนั่นน่ะมันต้องเหมาะกับพวกฉันไม่เหมาะกับคนอย่างแกจำไว้อย่าขอทาน
พี่แย่งกรรไกรมันมาดีกว่าเดี๋ยวฉันจับมันไว้เอง
ได้จับมันไว้แน่นๆนะ อย่านะโอ้ยเฉยสิ อย่า กรรไกร โห เอามานะเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะเอามามันก็ต้องเป็นของฉันสิ
คุณ
เอากรรไกรฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ก็บอกว่าให้เอาคืนมาไง
ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่ของเธอ มันก็จะหายไป เหมือนเงินที่เธอเก็บได้ไงล่ะ
วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ไหนดีอะ
ผมว่า เฮ้ยพี่เงิน
เฮ้ย เงินจริงๆด้วยแก
ฉันว่าต้องเป็นของไอ้ขอทานคนนั้นแน่เลยอะพี่
โอ้ยมันจะเป็นขอทานได้ไงคนอย่างมันจะมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไงมันต้องขโมยเข้ามาไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องสนใจเราเก็บไว้ดีกว่า
เป็นความคิดที่ดี แต่ว่าเราจะไม่ช่วยขอทานคนนั้นอะ
โอ้ยจะไปช่วยมันทำไมล่ะมันอยู่ไปมันก็ไร้บอยอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไปช่วยมันหรอกไปดีกว่าไปเร็ว
ไม่ใช่ของตัวเองแท้ๆยังจะเอาไปอีก
พี่ฉันว่าเอาเงินมาให้ฉันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะไปเข้าธนาคารแล้วก็เดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่ง
โอ้ยอย่างนั้นก็ได้ดีเหมือนกัน เฮ้ย เงิน หายไปไหนอะปึกเบ้อเร่อเลยอะ
อะไรหายพี่
นี่ดูสิเฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันก็ว่าฉันก็ใส่ในนี้นี่หว่า
แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงอะก็ตะกี้พี่เก็บใส่กระเป๋าไม่ใช่เหรอหรือว่ามันจะตกหล่นไปไหน
โอ้ก็ โอ้นั่นน่ะสิมันตกไปไหนวะเงินมันตกไป อ้าวแล้วไอ้ขอทานคนนั้นมันหายไปไหนแล้วอะบางปอนดูสิ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนแล้ววะแล้วเงินฉันก็หาย
ฉันพิสูจน์กับพวกเธอทุกอย่าง แต่พวกเธอเลือกเส้นทางที่แตกต่างกัน ก็เพราะว่าจิตใจของพวกเธอมันแตกต่างกันยังไงล่ะ ผู้กันเขาหิวข้าวจนจะเป็นลม แต่เขาก็ไม่เอาเงินนั้นไป เพราะเงินนั้นมันไม่ใช่ของเขา
แล้วไง ก็เงินมันวางอยู่ตรงนั้นตั้งเยอะแยะอะฉันได้มา ฉันก็สามารถเอาเงินไปซื้อของได้ตั้งหลายอย่างทำไม
แต่มันไม่ใช่ของเธอไง พวกเธอมีทุกอย่างทั้งหน้าที่และการงานและเงินทอง แต่ก็เอาเงินของฉันไป เพราะตัดสินด้วยเสื้อผ้าที่ฉันใส่ และเพราะเห็นว่าฉันเป็นแค่ขอทาน นี่ของเธอ
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไป คุณคือใครคะ แล้วคุณช่วยฉันไว้ทำไม
ไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันคือใคร แต่แค่รู้ไว้ว่า เมื่อไหร่ที่คุณทำดี คุณอาจจะเจอฉัน
เลือกทำแต่เรื่องดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วทุกอย่างรอบตัวจะคัดสรรสิ่งดีมาให้เราเอง